กระถางมันก็พอดี อืม กดลง
ตรงหรือเปล่า
ตรงแล้วค่ะ เสริมอะไรบ้างล่ะนี่ เสริมดินนิดหน่อย
เวลารดน้ำมันก็เปื้อนอันนี้แหละก็เสีย
เออ เดี๋ยวเอาลงมาไว้ข้างล่างสุดๆเลยถ้างั้นน่ะ หรือไม่งั้นก็ไปตั้งฝั่งนู้นดีกว่าอีพ่อ มันจะเปื้อนไอ้นี่ ตรงปูนไอ้ขาวๆนั่นแหละ
เปื้อนหมด
อืม เอามาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้ก็ให้อยู่ส่วนนี้ไป มันจะเปื้อน อ้าว มี มีไอ้หอยมาแล้วค่ะนี่ หอยมาฝากแล้วนะคะ หนึ่งตัว
เวลารดน้ำ
ใช่ นี่เราเอาติดฝั่งไอ้ตรงระแนงไม้นี่ ระแนงเหล็กนี่ กับมุมต้นเสานู่นก็ได้ ใหญ่มาก บึ่ม โอเคเลย กดกดลงนิดหน่อย ดินนี่เทใส่ เออได้การเลย นั่นแหละพ่อ มุมนี้แหละ เอาไปเรียงกันละสองต้น อืม บางบ้านสวยหมดบ่ ติดต้นเสานู้นก็งามอยู่ เดี๋ยวให้พ่อเลื่อนไปใส่ต้นเสานั่นแหละ ตรงข้างๆอ่ะ เออ ไปอีกนิดนึง นิดนึง โอเค พอแล้ว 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 โอเค อุ้ย งามมาก สวย เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าจริงๆคุณแม่อยากได้ต้นทองนพเก้านะคะ มาปลูกให้มันเป็นร่มบังใหญ่ๆเลย นะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย
เอาขันมาลด
ใช้เอาขันเอาบัวก็ได้
มาตรฐานมีใส่เพื่อ
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ มีแล้วนะคะปลอกหมอน แล้วก็อะไรพ่อ
ที่นอนครับที่นอน
อ๋อมีผ้าห่ม มีปลอกหมอนนะคะเดี๋ยวจะใส่ปลอกหมอนก่อน สีหวานแหววเลยอ้าวฝนมาแล้วเหรอ
แล้วจะเทพื้นก็ไม่ได้เทแล้วเนาะ
โอ้ว่าจะเทพื้นด้านหน้าตรงรถพ่อนิ่มเข้านี่ อ้าวโอ้บรรยากาศเหมาะมากเลยเนาะนี่
เอาพัดลมมา
อันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นฝั่งนี้นะคะ เอฟ ซี คราวนี้พ่อนิ่มก็เลยย้ายให้ติดฝาไปเลยก็เลยกว้างเนาะพ่อ
เออ
กว้างกว่าเดิมนะคะนี่ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะก็เอามาเครื่องแป้งก็จะเอามาไว้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นผ้าห่มนะคะโอ้ จริงๆอยากจะได้สีเทาๆมันไม่มีนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวดูนะ
อืมเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มใส่ปลอกหมอน
โอ้มีกล่องมีแก่งอีก
มีกล่องอีกอ๋อเพิ่นใส่แบบพับไว้ อืม เดี๋ยวเรามาดู โอ้ยสีแบบสวยแท้เนาะ หวานแหววแท้ อ้าวใส่ปลอกหมอนก่อน มีหมอนข้างด้วยใช่ไหมพ่อนิ่ม โอ้อันนี้หมอนข้างเรายังไม่มี เออ โอ้ น่าจะเป็นสองนู่นมั้งหมอนข้างอันเดียวบ่ อันนี้ปลอกหมอนนะคะเดี๋ยวใส่ลองดูสิคะ ชมพูอ่อนๆนะคะลายดอก
ผิดสีกันเลย
ทดสอบทหารเก่า เคยปูไม่เตียงน่ะ
ไม่เคยปู
โอ้เอาเข่ายากอยู่เนาะ
หมอนมันอ่อน เขาต้องพับก่อนบ่
อืมได้แล้ว
ใส่แล้วตัวล็อกมัน
ไม่มีมันแบบนั้นเลย
แล้วมันต้องมีอืม
บ่มีอยู่บ่ โอ้มีตัวล็อกด้วยเออนั่นแหละ ก็เอาให้มันไปเท่าๆกันนะคราวนี้นะ เออนั่นแหละ กึ่งกลางโอเคพอแล้ว <laughs> ว่าให้แต่พอนิ่มบ่ ไม่ใช่บอกเขาบอกว่าพับพับพับ ไม่เก่งเลยเนาะเพราะถ้าเขาตั้งเวลานี่ก็ หมดไปแล้วนี่
ก็จะไฟเป็นไฟละ
<laughs>
เออ ผ่านไปนาทีหนึ่งก็ยังไม่เข้า
ยิ่งกว่าอีพ่ออีกอันนี้
หมุนไปหมุนมาอยู่นั่นนะ
เอามา
อันนี้เราต้องทำด้วยตนเองอย่าเป็นแต่พูด เออนั่นไม่เข้าครึ่งครึ่งหมอนอยู่นะ เอาเอาเอา
ทำไมจะไม่เข้าเด็กเข้าเลยอย่าไปออนซอนมันกับหมอนน่ะ อ่ะ นี่ นี่ ก็ล็อกเลยล่ะ ต้องยัดเข้าตรงนี้อีกที
ผ่านไปสองนาที ยกแพ้อยู่บ่
นะ มันติดตรงอันยกไม่แพ้นี่ละ
ขึ้นไปพูดก่อน
ข้างบนนู่นบ่
อืม
มันพอกระเทินเนาะนี่นะยังจะข้ามไปได้อยู่เลย มันพอกระเทิน แล้วคนจะยกไม่ไหวนี่ละมั้ง
เอาเข้ามุมมันแล้วก็ดึงค่อยก็ว่าเป็นเอ้ย
อันนี้จะยังไม่เข้าเนาะอันนี้ยังไม่ได้ยกเลย
ยกขึ้นเออ
ตึงหรือยัง
เอาเงินเหรียญบาทโยนดูเหรอ
ตึงตึง โอเค
เรียบร้อย
แล้วก็
อารมณ์นี่นี่ฝั่งนี้
อ๋อ แล้วจิกเข้าหรอวะ
อืม
โอเคไหม แต่หัวมันขึ้นละ ถ้าอยู่นะ
เอาไปจัด
ได้แล้ว โอ้ย ทำไมสวยจังเลย มันจะเปื้อนหมดได้เลยเนาะ
เปื้อนแท้
เออสีเปื้อนมันเลยเอาสีเทาน่ะมันไม่มี
อืม
เอาพออันนี้ก่อน นี่เรียบร้อย
เอาผ้าห่มมาแบบนี้ใครจะนอน
ผ้าห่มมา ใครจะนอนวะสั้น ผ้าห่มนี่เอาออกจากใบอยู่บ่
ก็เอาออกแล้วเนาะ
มันเป็นชุด
เราจะไปผึ่งจังนั้น
คือแบบไร
ผึ่งยาวไปพู
อ๋อเหรอ
เอาอันนั้นออกก่อน
เอานี่ออก ซักได้โอ้เขาเย็บหลายรอบเลย ทำแบบนี้บ่พ่อ
เอาพับจังไรกับพับแล้วให้มันงาม
อืม ไม่ใช่เขาทำแบบนี้บ่ โอ้หนาอยู่ด้วยผ้าเขาก็ มันเป็นชุดแต่ค่อยจะทำแบบนี้นะ
ทำแบบไหนก็ทำเอาเจ้าจะทำแบบไหน
พอทำแบบนี้ถ้าเป็นค่อยจ้ะนี่
เออเอาทำทำไปล่ะ
นี่
เออ
เสร็จแล้ว
เออเอา เอาแบบนี้บ่
แบบไหนพ่อนิ่มทำก็จะ
มันนอนมันนอนไม่แซ่บแบบนี้นะ
เตียงนอน มีผ้าปูมีผ้าห่มนะคะแล้วก็มีหมอน คู่แต่ยังไม่มีนะคะไอหมอนข้างนะคะทุกคน นี่แหละเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ